เพราะเราเข้าใจว่าคุณรักครอบครัวมากแค่ไหน เพราะเราเข้าใจว่าปัญหาการใช้ชีวิตของปัจจุบันมันลำบากแค่ไหน เพราะเราเข้าใจว่าคุณมีหน้าที่ภาระต้องรับผิดชอบมากแค่ไหน และเราเข้าใจว่าผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนั้น ช่างแสนเหงามากมาย และเป็นอันตรายอย่างมากต่อการใช้ชีวิตเพียงลำพัง และอาจจะสายเกินไปหากปล่อยทิ้งไว้ อย่ากังวลที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลกับสถานดูแลผู้สูงอายุ เพราะสถานที่แห่งนี้คือบ้านหลังที่สองของท่าน ที่พร้อมจะดึงสิ่งที่เคยมีกลับมา สถานที่แห่งนี้เรามี มีความรัก มีความสุข มีการดูแลที่ดี เพื่อให้ผู้สูงอายุทุกท่านได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ดูแลคนที่คุณรักคือบริการของเรา